7 สิ่งนะครับที่คุณควรโฟกัสนะครับแล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นแบบทันตาเลยนะครับ7สิ่งนี้เนี่ยเป็น7สิ่งที่คุณควรจะให้ความสนใจมากที่สุดนะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวมาฟังกันเริ่มจากข้อแรกครับ สิ่งนั้นเนี่ยคือความสุขและความหมายของชีวิต ทำในสิ่งที่คุณรักนะครับและทำให้คุณมีความสุขนะครับ วันนี้ถ้าคุณทำอะไรแล้วมันไม่ได้เบียดเบียนใครมันไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนมันเป็นสิ่งที่คุณรักมันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขคุณทำไปเลยนะครับหรือหาความหมายในสิ่งที่ทำและขอบคุณสิ่งนั้นนะครับอย่างบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำอาชีพที่ตัวเองชอบมากแต่ผลตอบแทนมันดี ก็เราก็เห็นความหมายของมันแล้วผลตอบแทนมันดีไงรายได้ดีว่ากันง่ายๆเลยตรงไปตรงมานะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่ คุณเนี่ย มีความหมายแล้วจริงไหมฮะดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่คุณควรโฟกัสนะครับข้อที่2นะครับคือการให้และการช่วยเหลือผู้อื่นนะครับสร้างคุณค่าให้กับตัวเองนะครับโดยการช่วยเหลือผู้อื่นนะครับเช่นการช่วยคนอื่นหยิบของการช่วยงานอาสาเล็กๆน้อยๆนะครับหรือถ้าใครพอมีทุนทรัพย์เนี่ยก็ช่วย เงินกับองค์กรการกุศลนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะการช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับการช่วยเหลือผู้ที่ด้อยกว่าเราผู้ที่กำลังเดือดร้อนผู้ที่มีน้อยกว่าเราถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับยังไงเนี่ยก็ลองทำเท่าที่ทำไหวนะ แล้วก็ หาความหมาย ของชีวิตนะครับโดยการลองให้โดยไม่หวังผลตอบแทนดูนะครับบางทีเนี่ยการที่เราลองให้อะไรกับใครสักคนนะครับอาจจะไม่ใช่เรื่องของเงินทองนะครับอาจจะเป็นการช่วยงานช่วยอะไรพวกนี้มันช่วยให้เราเนี่ย จิตใจปลอดโปร่งจิตใจสบายขึ้นได้จริงๆนะครับผมก็ไปทำได้เลยนะครับข้อนี้ ข้อที่3ครับ บริหารการเงินและเวลาของคุณให้ดีนะครับให้คุณใช้เวลาให้คุ้มค่ากับสิ่ง ที่ สำคัญที่สุดในชีวิตคุณนะครับเช่นการงานครอบครัวการหาเงินสุขภาพนะครับอย่าใช้เวลาไปกับคนที่เกลียดคุณนะครับการไปเสียเวลาโต้ตอบคนที่เกลียดเราอคติเราไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับตอบไปเขาก็เกลียดเราเหมือนเดิมนะครับต่อให้คุณจะดีแค่ไหนตอบเข้าไปเขาก็เกลียดเราเหมือนเดิมนะฮะอย่างผมทำช่องนี้ขึ้นมาเนี่ยผมรวมคนที่อยากจะพัฒนาตัวเองนะครับคนที่อยากจะได้แนวคิดดีๆผมก็ไปรวบรวมความรู้ดีๆมานะครับเวลามาเจอเกรียนเนี้ยผมก็ไม่เสียเวลาด้วยนะฮะเพราะถือว่า การจัดการเวลาที่ดีคือเราไม่เอาเวลาไปเสียกับคนที่มันไม่ใช่ นะครับแล้วก็ฝึกวางแผนการเงินนะครับให้เราเนี่ย มีเงินที่มากขึ้นมีรายได้ที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับสำคัญมากๆนะครับข้อนี้นะพยายามฝึกบริหารการเงินให้ได้นะครับถ้าคุณบริหารการเงินได้นะครับ บอกเลยว่าชีวิตนี้คุณไม่มีอะไรน่าห่วงสักเท่าไหร่ นะ ข้อที่4ครับ เริ่มเรียนรู้และพัฒนาตัวเองนะครับ ฝึกหาความรู้ต่างๆหาทักษะใหม่ๆอยู่เสมอ นะครับข้อนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่า ทุกวันนี้การแข่งขันของโลกเราอ่ะมันสูงมากในแทบจะทุกอุตสาหกรรมทุกธุรกิจทุกการเลยนะครับใครเป็นคนมีทักษะเยอะใครเป็นคนมีทักษะสูงมีโอกาสมีรายได้มากกว่าคนอื่นนะครับแต่ใครที่ทักษะน้อยนะครับมี ความรู้น้อยเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีรายได้น้อยลงมาดังนั้นเนี่ยหาความรู้และทักษะใหม่ๆเสมอนะครับอย่ายอมแพ้ ต้อง อดใจนะครับสำคัญมากๆนะครับต้องอดใจนะครับ ฝึกอ่านหนังสือหรือฟังพอดแคสต์นะครับเพื่อเพิ่มพูนความรู้ให้กับตัวคุณเองนะครับถ้าไม่รู้จะฟังช่องไหนก็ฟังช่องเรานะครับเพราะว่าการที่เราเรียนรู้และพัฒนาตัวเองเนี่ย มันจะช่วยให้ตัวเราเนี่ยครับ ไปได้ไกลกว่าที่เคยไป ได้ไปในที่ที่อยากไปนะครับสำคัญมากๆนะครับเรียนรู้และพัฒนาตัวเองนะครับข้อที่5ครับจงโฟกัสที่เป้าหมายและความสำเร็จของเรานะครับตั้งเป้าหมายในชีวิตนะครับทั้งระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวนะครับ แล้วก็ลงมือทำแบบมีแผนแล้วอย่ายอมแพ้ การตั้งเป้าหมายเนี่ยผมอยากจะให้เน้นเป็นเป้าหมายการใช้ชีวิตเลยนะครับอยากใช้ชีวิตยังไงอยากจะ มีรูปแบบชีวิตยังไงนะครับอันนี้คือเป้าหมายระยะยาวนะครับอย่าตั้งเป็นเป้าหมายเรื่องการงานอย่างเดียวหลายคนชอบตั้งเป้าเอ้ยสิ้นปีนี้ขึ้นเงินเดือนปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแต่พอมาตั้งเป้าหมายชีวิตอย่างเงี้ยเฮ้ยจริงๆงานที่เหมาะกับเราเนี่ยจริงๆมันคืองานอิสระมันก็ขัดกันละถูกปะดังนั้นเนี่ยครับการตั้งเป้าหมายเนี่ยมันต้องตั้งแบบ วิถีชีวิตเราเราอยากใช้ชีวิตยังไงบางคนอยากอยู่ต่างประเทศบางคนอยากจะทำงานที่ไหนก็ได้บางคนอยากจะ ใช้ชีวิตอิสระนะครับก็ แล้วแต่อันนี้ผมบอกไว้ว่าแล้วแต่บุคคลนะครับไม่มีการบังคับซึ่งกันและกันนะครับพยายามฝึกลงมือทำแบบคนมีแบบแผนนะครับและอย่ายอมแพ้ไปก่อนนะครับการลงมือทำเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับถ้าคุณ ไม่ลงมือทำนะครับ การตั้งเป้าหมายนั้นถือว่าเสียประโยชน์และสูญเปล่าในทันที หรือถ้าคุณยอมแพ้ไปก่อนก็สูญเปล่าเช่นกันนะครับผม ข้อที่6นะครับคือ คีปความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพเอาไว้นะครับ ความสัมพันธ์กับใครก็แล้วแต่ถ้ามันดีนะครับ แม้จะน้อยก็คีปไว้เพื่อนที่ดีนะครับ ครอบครัวที่ดีนะครับ คนรักที่ดีคีปไว้ นะหลีกเลี่ยงความสัมพันธ์ toxic นะครับหลีกเลี่ยงคนพูดจาไม่ดี คนบางคนไม่จำเป็นต้องคบด้วยนะครับตอนเด็กๆเนี่ยผมเข้าใจว่าเราต้องเป็นเพื่อนกับทุกคนให้ได้นะครับ แต่พอเราโตมาเราจะรู้ว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่น่าจะเป็นเพื่อนด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเก็บความสัมพันธ์ที่ดีและมีคุณภาพเอาไว้นะครับ อะไรที่มัน toxic ไม่เอานะครับ เสียเวลาชีวิตนะครับผม แล้วก็ข้อที่ 7 ครับ ข้อสุดท้ายครับ ดูแลสุขภาพกายและสุขภาพใจนะครับ ดูแลตัวเรานะครับ ทั้งร่างกายและจิตใจนะครับ ถ้าเราเป็นคนที่ร่างกายแข็งแรง จิตใจดี บอกเลยว่ายังไงเนี่ยตัวเราเนี่ยมีโอกาสที่จะเติบโตและไปได้ไกลนะครับ แต่ถ้าเรา สุขภาพกายสุขภาพใจไม่ดีทุกอย่างมันพังหมดเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยอยากให้เพื่อนๆหัน มานะครับ ดูแล สุขภาพกาย สุขภาพใจของตัวเองให้ดีนะครับ บอกเลยว่าชีวิตคุณจะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ เพียงคุณโฟกัส 7 สิ่งนี้เท่านั้นเองนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้นะ ถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่อยากทำออนไลน์แล้ว เห็นคนอื่นทำเยอะแล้วมา ก็สามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับในคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ